สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับ ATEEZ นะคะเป็นเพลง
ATEEZ จะ The Black Cat Nero
ใช้ Halloween Performance นะคะ
เป็นเวอร์ชั่นแบบแตกต่างจากที่เคยดู
ซึ่งจริงๆมันเลย Halloween ไปแล้ว แต่เราก็อยากทำ
ช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
อยากทำใช่เรามาดูกันดีกว่าค่ะ
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มาจ้ะ อืม
จะวิ่งออกมาน่ากลัวเหมือนนอนนั้นไหมวะ
นั่นสิต้องรอดู
KQ Entertainment มาซะหลอนเชีย
อุ้ยแต่ชุดก็ไม่ได้อันนี้เนาะชุดแบบไม่ได้เป็นแนวแบบว่าอันนี้มากเป็นแนวแบบ
เออ อันนี้
ธรรมดาแต่
แดกคิวล่าปะ
เน้นแต่งหน้าเน้นแบบที่หน้า โอ้ย เมื่อกี้คืออะไรแมวหรือนกฮูก
แมวดิแมวดำ
เหรอ
Black Cat
อ๋ออ๋อ
แกเขาต้องมาในมาดแดกคิวล่าปะเนี่ย เพราะดูแบบเสื้อทรง
เดี๋ยวต้องรอดูมีอะไรเปลี่ยนไหม
Yo,
อืม
หนอ
อ่าโอ้เต้นแข็งแรงนะ
ดุดันมาก
เต้นดูแรงเยอะดีเนาะใส่แรงแบบสุด้ดีนะ
โอ อุ๊ยชอบถ่ายแบบนี้จังเลย
โอ้ย
วินกี่ดูป่ามาก ว้าน้องซาน
ดูหลอนๆเนอะอ้อนะ
ชอบตอนโดดขึ้นมาแล้วมีจะงอยผมปิ๊ง
เออเออ โอ้โห ฟังไม่ทันเลย
โอ้ฟังไม่ทันเหมือนกันจ้า
ไม่ชอบตรงรอยข่วนอ่ะ
เจ้าความมีรอยข่วนเออมองเหมือนกันเลย
เออ
นะ
นะ
น้องว่า โอ้ เขาทำเหมือนเป็น MV หนึ่งเลยเนาะ
เออเออ
ดูดิ
อ่า
เต้นอยู่ในหลุมศพ
อืม เป็นกูอยู่หลุมศพกูไม่เต้นนะ ไม่มีแรงจูงใจในการเต้นกลัว
ก็น้องแพ้แล้วน้องเป็นผีแล้วไง
กลัว อ๋อ้
โอ เต้นพัดข้ามคอไปเลยจ้ะ
สูงกว่าหัวอีกจ้ะ
เออ
เนี่ยหน้าได้มากเลย
อืม
หน้าดูหลอนมาก อ่า จัดไป
โอ
โอ้
้ ชอบความปาดเรียบของ you know ผมอะ
เรียบมาก
เออ
한숨을 쉬면 큰일 나지.
อ๋อ เอามีผีผู้หญิงเข้ามา
เออ
ร่วมเฟรมนะ
เท่จังเลยอ่ะ
แรปแบบเท่มาก
โอ้โอ้ยยอซัง
หนุ่มหน้าสวย
อืม แดคูล่าผู้อ่อนแรงขี่หลังเพื่อนมา
อ๋อ แต่ผมเรียบแล้วหน้าติ่มมากเลยเนาะ <laughs> หน้าติ่มมากเลย
เอ้ ยเธอให้เกียรติลูกชายฉันด้วย
พอผมเรียบแล้วหน้าติ่มเลยอะ
เธอต้องมองลูกชายฉัน
เออ
ออกมาแค่นั้นนะลูกโอ้แรงมาก
เนี่ยเดี๋ยวโอเต้นใส่แรง คือถ้าปวดแขนก็คือแขนหลุดเอาจริงๆเต้นแรงมาก
เออ ต้องเช็คอะไรดีๆก่อนเต้นท่านั้น
เออ ใช้ทั้งแขนนะทั้งหมดเลยอ่ะ
เด็กติ่มอยู่ไหนแล้วอยู่ข้างหลัง
โอ้ยทำผมตรงนี้เราติ่มมากเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้เท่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 
อ๋อนี่ไง ผุดมาจากหลุมพอดีเลย
น้องยอซาอุ้ยเนี่ยน้องล็อกข้าวดีมาก
อืมอ๋อมาแล้ว อ่าอ่าอ่า
โอ้
อ๋อ
เจ้าของเพลงจ้ะคิมจองกุ๊ก
เออ
โอ้ยเซอร์ไพรส์จังเลยอ่ะมาด้วยอ่ะเออ
ไม่คิดว่าจะมานะเนี่ย
หุ่นยักษ์เหมือนน้องสองคนรวมกันอีกหนึ่งคนเลย
เออ แล้วชุดมันมีความผ้าคลุมด้วยไงมันก็ยิ่งทำให้แบบว่าดูตัวใหญ่เข้าไปอีกอะ
เออ ความเล่นกล้ามอ่ะเนาะ โอ้เสียงสูง
อ๋อนี่ไงเป็นแปดแมวนะแมวแปดตัว้
โอ แดคิล่า
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย ดี
The Black Cat NERO
เซอร์ไพรส์มากกับการที่คิมจองกุ๊กมาจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ถ้าเขาเอาดูโอเขามาอีกหนึ่งคน
เออเออแต่ อ่า แต่ตอนหลังอะตอนแบบตอนจบถือว่าดีนะแบบว่าเปิดตัวมาแบบอ้าวมาด้วยเหรอ
เอออันนี้เป็นแบบ
นี่ก็แอบงงว่าจะเอ้ามาด้วยเหรอ
เป็นผีเท่ๆอ่ะ
เออคือตอนแรกนึกว่าคอนเซ็ปต์ชุดจะแบบมาแบบว่าเป็นแนวแบบแต่งหืน้าแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็แบบชุดน่ากลัวน่ากลัวมาเลยอ๋อแต่ตอนนี้ก็แบบเฮ้ยเปลี่ยนใหม่ชุดดูมีความแบบว่าธรรมดาแบบว่าดูมีความแบบว่าดูหล่อๆอยู่
อ ม โอ้ แบบนี้มาไม่กลัวหรอก <laughs> แต่
เออ แต่อันนั้นน่ากลัวมากอีก่อนหน้าคือแบบ
Wonderland อะเนาะ
ก็อันนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะเออ
เออ Wonderland น่ากลัวมากเลยอ่ะ
แต่อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบอ่ะยังรับได้ยังมีความแบบว่าเป็นความหนุ่มหล่ออยู่ยังโอเคอ่ะ
อันนี้มา หล่ออันนี้หล่อ
ยังมองแล้วสบายตาแต่อันนั้นมองแล้วหลอนมากเลยจริงๆแบบ
ทำเหมือนเป็น MV หนึ่งเพลงเลยอ่ะดีมาก
เออแต่อันเนี้ย ภาพรวมสวย
จริงแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่คิมจองกุ๊กมา
ใช
ถือ่ว่าเป็นฮาโลวีนที่ หล่อเลิศ
ก็ถือว่าอ่ะปีนี้ก็
เป็นผีที่เราไม่กลัวผี
ผ่านพ้นไปแล้วฮาโลวีนเดี๋ยวไว้รอปีหน้าดูว่า
นี้ไม่กลัว
ATEEZ จะทำอะไรในฮาโลวีน
เธอ จะมาไหมก็คือแบบ
อ่า
เรียกว่าอะไรก็ลุ้นแล้วว่าปีหน้าจะมาเป็นผีอะไรจะน่ากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละ จะแบบแต่งตัวแนวไหนเพลงจะใช้เป็นเพลงแนวไหนมาแสดงมาโชว์อะไรอย่างนี้
เออ จริง เราก็รอล่วงหน้าเลยละกันใช่ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ
เออ จะไปแล้วครับ
ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ